xong và ngay này con anh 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 Do quam quanh tua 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 quanh เลียมจอมลูกกอมีมองปุ่งยองปุ่งยองชาแางนักเปี่ยวใจรวนนักฆาตเจ้าใจรวนเนเน่คำไหนเลยว่านักกู้ช่อมุนนักกรมหรือชาขาถุงอาเถีงไหนแล่อันมือดันมือวันในใจข้าโปรยมาห้องความ ามาไยานออกเียสัเทมเลียสัตวนาเททุเมืองได้เห็นตังปอยตังลาปนนาอันคําขึ้นในใจเขาบ่ได้มีจับแหลงกาความค่อยอยู่กันความค่อยอยู เาจึงเหนาเปลี่ยความอื่หนาเขาจเหนาเปลนความอือยามานนยันนึกขึ้นปืนบางเจ้ารับชิงำปางเขาเขาย้อนับความม่ต่างจูนาจูเอาย้อนรับความมา่ต่างจูหางจู่สา,าวดวยาลูเจียมาตีในลู มังก็บางก็ขาากันว่าการลุกมือกันร้องการลุกขึ้นดุกร้อปีนั้นแหนปีลืช่างหัวความเนี่ยนองหัวความจวงว่าคำในน้องอันกตางเชยงหนาะไว้ใจใเงี่ยง่งๆยนะ่ะยามันเมือจะรับมาสิงจะไปปังยามมันลืชชาวปีเดตกกอุบมาใคร ที่ไหนจองคนแดงก่านใจลำยังนางเอ๋ยนางเอ๋ยตัวยอรู้เจ็บเมื่อบ้านเก่าน้องไหนก็ย้อนหายากได้ยินขอขินสามลำขอามมาคอยแดงกา ยิงงวงไปในก็หื้อคนแน่นหน้าในหาเลาน้องยิงรักจูกันยิงรักจูกันเนาะทําในทําในเนาะเสียงวานเนาะออนพี่สาว ไยหัวยาหลูหลองนอนเข้าไขนอนก็นอนเด้หญิงน้องเลาะสู่ไขนอนก็นอนแลตนเฮ็ดสมาหลัดความออนบอนตี่ในข้างกลางกวยน้องกลางบอย เน่นำคําไล่เข้าเปญนคํามนต์คําปยอคํายอคําศาสนาเขาก็มีเสื้อแดงกะขอความคอยคอยเงินสามมะปีต่อก็ท้อมเอาให้หน่อยน้อย ไปดูเสียงอาลูกก้องาลูกวางทุ่มมั่วโน้างกูดังกูดตังห่างอินเดียสยาอันทำขึ้นในใจข้าบไิบาลเพื่อมาจับเลี้ยงกาจูเจ้าจูคนจูเจ้าจูคนเดียว မတော်တရား ouna မောက်ခ اويه နပီကောဖမတော်တရားဟောက်ကမောက်ခ اويه နကြံဒင်းနန်းကဘာမှဘီချိမိုက်ကျေရဲန်ထွိုင်ဘီပွိုင်တော်မနမ်တော် แหนปอนหลรรคปานำนาปนเนนตีโหนองสรดซุมบึงคนมีเจ้ามีพ่ออันพูดว่าเดี๋ยวก็พอต๋อนดีตามเดี๋ยวดีตามเนเนมันไอ่ซำว่าดื้อช่างเปียมไลมาค่อยได้มาฮอกว่าแม่เจ้าน้องไหนก่อเทียนปอยน้องบ่ทางว่า oa y pan pi di sa khon sai kam ya ma nai ya ya nai hom thian haeng ya nai hom thian haeng yeu si laeo ha ko pi i pen khum vien chak piang h o kwam mudan ya a n g ka n ha o p a k h a เขาไปเอาปุกยาวไก่น้องนาหาน้องนาอันนี้นอน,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 ท,น,นที่ยอ,อนมาในโุ่งในที่แม่ลานตินหนอนตีข้ามนอง